สวัสดีครับ
เอ้าวันทำอะไรอยู่ครับผม
ว่ายน้ำอยู่ครับ
เฮ้ยว่ายน้ำไม่ใช่อย่างนี้โรงเรียนเรามีสอนครับไปเดี๋ยวพาไปครับผม
อ๋อเหรอครับโอเคครับได้ครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพนะครับแล้วก็เด็กๆนักเรียนนะครับเตรียมอนุบาลที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้มาจะเจอกับคุณครูเด่นและคุณครูไพวันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆนะครับในส่วนของอ่ากีฬาว่ายน้ำนะครับมาฝากเด็กๆนะครับผมซึ่งในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับของทางโรงเรียนเราก็มีทั้งสระเล็กและก็สระใหญ่ทั้งสองโรงเรียนเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นจะติดตามว่ามีกิจกรรมเกี่ยวกับการว่ายน้ำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไป warm up กันก่อนเลยครับไปเลยครับผม
ครับโอเค ท่าที่หนึ่งนะครับเขย่งขายืดแขนครับ สิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าที่สองนะครับอ่าหมุนแขนแต่สลับสิบครั้งนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบอ่าท่าต่อไปนะครับอ่าสะบัดข้อมือข้อเท้านะครับสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าท่าต่อไปนะครับวิ่งอยู่กับที่นะครับสิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าสุดท้ายนะครับกระโดดตบสิบครั้งปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครบอ่าพร้อมลงน้ำนะครับโอเค
อ่านะครับเด็กๆในส่วนของการว่ายน้ำนะครับในน้ำเนี่ยไม่มีออกซิเจนนะครับถึงมีก็ปริมาณน้อยมากนะครับเด็กๆไม่สามารถหายใจในน้ำได้ดังนั้นนะครับ เราต้องระมัดระวังในการเดินนะครับในการ เรียนว่ายน้ำนะครับซึ่ง ท่าที่หนึ่งตีขาครับ โอเคครับโอเคครับท่าที่หนึ่งจบครับผม
ครับ
ท่าที่สองครับปรับสภาพสร้างความคุ้นเคยครับมาครับเด็กๆต่อรถไฟกันครับไปครับ เดินกับคุณครูครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับผมอ่า
หนูกลัว
โอเคครับน่าจะโอเคแล้วครับท่าที่สอง
เยี่ยมเลยครับคุณ
ทักษะที่สามนะครับเป่าลมครับบ๊อบบิ้งครับ โอม
โอม
อาอุบครับอาอุบครับอาอุบ
อาอุป อาอุป
อาอุบ
อาอุป
โอเคครับผมไปครับ
ครับ
กิจกรรมที่สี่นะครับเด็กๆใส่ห่วงแขนนะครับ save ในเรื่องของการลอยตัวนะครับว่าในเรื่องของการลอยตัวนะครับเก็บบอลสีครับผมไปครับ อึ๊บ อึ๊บอ่า
ตีขาเลยครับ
อ่าตีขา ตัวมือยังไงมือมือมือ กลับมาครับอ่า ว่ายน้ำเก็บบอลสีครับผม อ่า อึ๊บ สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
เลด
โอเคไปครับอ่า ตัวตีขาครับขาครับสูงครับขาสูงสูงครับอ่า เยี่ยมมาก ผ่านไปแล้วนะครับเด็กๆสำหรับกิจกรรมนะครับวิธีการสาธิตและปฏิบัตินะครับวิชาว่ายน้ำนะครับกับคุณครูเด่นและคุณครูไพวันนะครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเด็กๆจะได้มาเรียนกันที่สถานที่จริงนะครับการว่ายน้ำขั้นพื้นฐานนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับเด็กๆครับโอเคครับ
แล้วพบกันนะครับเด็กๆ
บ๊ายบายครับ
อ่าบ๊ายบายครับ